ทำไมบิ๊กไบค์ถึงชอบใส่ยางหน้าที่มันกลับลายยางในความรู้สึกของเรานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะพามาชมว่าจริง ๆ แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไร เดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบตเตอรี่นะครับ TCS แบตเตอรี่สำหรับรถบิ๊กไบค์โดยเฉพาะเลยสำหรับท่านใดที่หาแบตเตอรี่อยู่ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ สามารถติดต่อแบรนด์โดยตรงได้เลย แบตเตอรี่ TCS นะครับ เรากลับมาดูที่เรื่องของยางต่อนะครับ หลายคนจะเข้าใจผิดว่า เจ้าดอกยางหรือลายยางเนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวยึดเกาะถนน หลายคนจะพูดนะครับว่าเนี่ยยางดอกหมดละ ดอกยางโล้นหมดละ แปลว่ามันจะไม่เกาะถนนแล้ว แต่จริงส่วนนี้ครับหลายคนเข้าใจผิด เจ้าตัวลายยางหรือดอกยางเนี่ยมีไว้สำหรับการรีดน้ำและความสวยงามนะครับ ตัวที่มีหน้าที่ในการยึดเกาะถนน นั่นคือหน้ายางเลยหรือเจ้าตัวเนื้อยางเนี่ยที่ในส่วนที่มันไม่มีดอกยางเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ หน้ายางเนื้อยางมีไว้กริบมีไว้เกาะ แต่ตัวลายดอกยางเนี่ย มีไว้เรื่องการรีดน้ำเวลาวิ่งลุยฝนหรือและความสวยงามนะครับ สังเกตง่ายๆเลยทำไมในสนาม MotoGP เอ่ยหรือว่า WSBK เอ่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นสนามแห้งเขาจะใส่เป็นยาง slick ยาง slick คืออะไร ยางที่มันเป็น ยางไม่มีดอกไม่มีลายเลยมันจะเป็นเนื้อยางแบบเต็มหน้ายางเลยนะครับ เพราะว่าอะไรยิ่งเนื้อยางหน้ายางสัมผัสพื้น track มากเท่าไหร่นั่นคือมันจะยิ่งกริบนะครับ แต่กลับกันพอเป็นสนามที่ track เปียกเขาจะเปลี่ยนยางวิ่งสนามเปียกอ่ะ จะเป็นลายออกมาเต็มไปหมดเลยเป็นลายลายลายซี่ซี่ซี่แล้วมาดูกันต่อในเรื่องตัวลายยางดอกยางนะครับ หลายคนจะทักผมเข้ามาเยอะมากๆเลยในแต่ละคลิปนะครับว่าทำไมผมใส่ลายยางผิด เนี่ยบางคนจะรู้สึกถึงความย้อนแย้งนะครับว่าเอ้ยทำไมไอตัวจิกตรงเนี้ยมันไม่ติดพื้นก่อนแล้วค่อยรีดน้ำออกไปด้านข้างนะครับทำไมมันถึงเอาด้านข้าง แล้วไปรวมน้ำอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นคนในสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใส่อย่างเงี้ยเราอย่าไปคิดอย่าไปมโนเองนะครับว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เขาออกแบบมาแล้วให้เป็นอย่างนี้ แล้วคนก็จะแย้งมาว่าแล้วรู้ได้ไงว่าไอ้ใส่อย่างเงี้ยถูกหรือผิด เวลาดูที่แก้มยางนะครับ แก้มยางจะมีคำมันจะมีลูกศรอยู่นี่ เห็นนะ สังเกตที่ลูกศรไหมครับ เห็นคำว่า front ไหมครับ front เนี่ยก็คือสำหรับยางหน้าเนี่ยเวลาเรารถเดินหน้ายางมันก็จะวิ่งไปลายนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูในส่วนของ front เนี่ยลูกศรหันไปทางไหน เราต้องใส่ตามนั้น ไม่ต้องไปสนใจลายดอกยางหน้าบางคนไปพิเรนนะครับ ไปกลับกันเฉยเลย อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ทางทีมงานไม่ใช่ทางโรงงานที่เขาผลิตยางในแต่ละยี่ห้อเนี่ย เขาออกแบบมาแล้วว่าให้มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งทำไมบางคนจะรู้สึกถึงความย้อนแย้งกับ ย้อนแย้งกับ ยางหลังนะครับเห็นไหมบางคนบอกเนี่ยยางหลังเนี่ยใส่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเนี่ยล้อมันหมุนไปด้านหน้าอย่างนี้ น้ำมันควรจะเข้าจากทางนี้แล้วมันก็รีดออกด้านข้างเนี่ยในความรู้สึกของเรานะครับแต่เนี่ยยางหลังถ้าสังเกตดีๆมันจะกลับกับด้านหน้าไอ้ที่มองแล้วมองอย่างเงี้ยแล้วทำไมมันเหมือนหน้ากับหลังมันเหมือนกันเพราะว่าผมถ่ายจากด้านหลังรถนะครับเมื่อกี้เราถ่ายจากด้านหน้ารถนะครับถ้าเกิดเรามามองที่ มุมด้านหน้ารถเหมือนกันเห็นไหม ลายยางมันจะกลับกัน ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น V สังเกตเลยคนจะเรียกกันว่าเป็นลายยางใส่แบบ V นะครับ แต่ถ้ายางหน้าที่มองจากมุมด้านหน้ารถอันนี้จะกลายเป็น V ตีลังกาแล้วทำไมไม่ใส่ V เหมือนล้อหลังนะครับ ก็เช่นเดียวกันเลย เพราะถ้าเรามาดูที่ศรนะครับล้อหลังเห็นไหม ลูกศรมันก็จะชี้ไปด้านหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ให้ตรงตามลูกศรที่แก้มข้างนะมันจะแบ่งกันชัดเจนเลยหน้ากับหลังแต่ในกรณีที่รถก้ำกึ่งอย่างคาร์ดพวก150 cc 250 cc เราจะสังเกตว่ามันจะมีลูกศรเขียนเลยว่า ถ้าหน้าลูกศรไปทางนี้แต่ถ้าใส่หลังต้องไปทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูถ้าเราใส่ที่ล้อหน้าเราก็ต้องอิงตาม คำว่า front นะครับส่วนถ้าเกิด ถ้าเราสั่งใส่ล้อหลังเราก็ต้องใส่อิงตามคำว่าล้อหลังนะครับ R1 นี่นะครับ อันนี้ยางเดิมจากโรงงานเลยเห็นไหม ก็เป็นลายสวนเหมือนกัน เรามาดูที่ศรนะครับ เห็นไหมครับลูกศรก็ชี้ไปข้างหน้าถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นี่คือใส่จากโรงงานมาเลย หลายคนจะสงสัยมากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันอันนี้เป็น V ตีลังกาอย่างชัดเจนเลยนะครับคอนติตัวนี้ เห็นไหมครับลายยางบอกเฮ้ยทำไมมันเป็น V ตีลังกาเลยแล้วมันจะรีดน้ำยังไง อย่างที่ผมบอกคำเดิมนะครับเขาออกแบบมาแล้ว ให้ลูกศรเห็นไหม ชี้ไปด้านหน้าอย่างนี้เหมือนกันลายยางมันก็ต้องเป็นตามนี้นะครับถ้าใส่ผิดถ้าใส่กลับให้ในความรู้สึกที่มันต้องถูกต้องเนี่ยแปลว่าเราใส่ผิดละไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าบางคนจะใช้ความรู้สึกกับ รถเล็กบางทีรถเล็กเนี่ยเขาจะไม่มีลูกศรด้วยซ้ำคือสามารถใส่กลับซ้ายขวาได้เลยเพราะว่าดอกยางเขาออกแบบมาสำหรับไม่ต้องดูลูกศรนะครับสีซัวใส่ได้เลยแต่พอเป็นบิ๊กไบค์เนี่ย ด้วยความที่รถมันมีสมรรถนะสูงนะครับ ต้องดูตามศรแก้มข้างและใส่ให้ถูกต้องนะครับไม่ได้ใส่ตามความรู้สึกนะครับว่าเฮ้ย มันต้องเป็น V คว่ำนะครับ หรือว่ามันต้องเป็นจากด้านในจิกออกมาด้านนอกอันนั้นไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกเราก็ต้อง ดูตามศรข้างแต่ถ้าสังเกตรถที่ร้านเนี่ยทุกคันเลย ทุกยี่ห้อนะครับมีความรู้สึกย้อนแย้งกับความรู้สึกตัวเองมากเลยว่าทำไมถึงใส่สวนแต่เนี่ยลูกศรมันบอกให้ใส่อย่างนี้ก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับผมอาจจะย้ำคำนี้บ่อยเพราะว่า ย้ำด้วยคำว่าลูกศรนะครับลูกศรแก้มข้างบอกให้ใส่อย่างนี้เราก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันก็ หลายคนถามเข้ามากันเยอะนะครับว่าทำไม ผมชอบใส่ยางผิดจริงๆไม่ได้ใส่ผิดเราก็ใส่ตามศรนะครับลูกศรของยาง ใส่ให้มันชัดเจนใส่ให้มันถูกต้องนั่นแหละครับเรื่องราวโดยประมาณนะครับก่อนจะไปก็ขอขอบคุณนะครับแบตเตอรี่ TCS นะครับแบตเตอรี่รถ Big Bike นะครับสำหรับท่านใดหาอยู่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับการติดต่อการซื้อนะครับแบตเตอรี่ TCS นะครับขอบคุณมากเลยนะครับและไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ